ผมตั้งใจปั้นหุ่นคุณปู่ขึ้นมา ในวันที่คุณปู่ไม่อยู่ ผมจะได้ไม่เหงา ถ้าปู่ของผมยังมีชีวิตอยู่ ผมก็คงไม่ต้องโดดเดี่ยวเหมือนทุกวันนี้
หักอกหักใจบ้างนะเน็ต ปู่เขาก็ไปสบายแล้ว ตอนเนี้ย ก็เหลือไว้แค่หุ่น ให้เราระลึกนึกถึงก็แค่นั้นเอง
ก็แกเป็นคนฆ่านี่
แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องฆ่า
นี่แกเอาหุ่นปู่มาทำไมอ่ะ แกคิดจะทำร้ายคุณปู่เหรอ
ฉันก็แค่พาปู่มาเดินเล่นน่ะ
งั้นเหรอ อีแพทย์สยาม บ้านนี้มีแค่แกกับฉัน หยุดปลอมได้ละ
นี่ถ้าฉันเป็นแพทย์สยามนะ แกก็คงเป็นหลานที่เนรคุณนั่นแหละไอ้เน็ต เฮ้ย
เฮ้ย ปู่หายไปไหน นี่แกเอาปู่ฉันไปไว้ไหน
นี่เราก็อยู่ด้วยกันสองคนฉันจะพาปู่ไปไหนได้ หรือว่า ปู่จะยังไม่ตาย
นี่แกอย่าคิดนะว่าแกจะชนะฉันได้อะนางผู้หญิงชั้นต่ำถ้าฉันหาหุ่นของปู่ฉันไม่เจอนะแกเต็มตัวกลายเป็นหุ่นแทนปู่ฉันได้เลย
ฉันต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ให้ได้
คุณคะ ฉันว่าทางยังไม่ค่อยปลอดภัย ขึ้นไปดาดฟ้ากับฉันดีกว่าค่ะ
ออย ถ้าเธอพาฉันออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ ฉันจะเซ็นพินัยกรรมและยกมอบมรดกของฉันให้เธอทั้งหมด
ฉันว่าตอนนี้เราหนีหลานคุณก่อนดีกว่าค่ะ
ปู่ยังไม่ตายเหรอครับ
แกคงเสียใจมากสินะไอ้หลานรักที่ปู่ยังไม่ตาย อุตส่าห์ปั้นหุ่นเพื่อที่จะฮุบสมบัติ
ปู่กำลังเข้าใจผิดนะครับผมแค่ปั้นหุ่นปู่เฉยๆแต่คนที่วางแผนจะฆ่าปู่เนี่ยก็คือ
หลานแกเนี่ยรู้เยอะรู้ดี ก็กลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งไปก็แล้วกัน
แกนี่เองเหรอที่ทำให้คนกลายเป็นหุ่น
ใช่ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าฉันจะกำจัดปู่แก่ๆแบบแก แล้วก็เอาเน็ตมาทำเป็นผัวฉัน แต่ดันเสียดายอ่ะหลานแกนั้นรู้ดีรู้เยอะไปหน่อย ก็เลยต้องกลายมาเป็นหุ่นขี้ผึ้งเฝ้าบ้านไปก็แล้วกันเนาะ <laughs> ขำอะไรแก
นี่แกคงลืมอะไรไปง่ายๆ ที่บ้านฉันมีห้องหุ่น เพราะขี้ผึ้ง มันโดนแดดไม่ได้
แกอยากลองเป็นหุ่นดูไหมล่ะ จะได้รู้ว่ามันทรมานขนาดไหน นี่คือคุณออย ดาราสาว ที่จากไปอย่างสงบ
พวกเราจะคิดถึงคุณ และจะเก็บคุณไว้ตลอดไป แบบไม่มีวันลืม